เปิดหน้าสดนางเอกเก้าสุภัสสราเห็นแล้วอึ้งไม่คิดว่าจะขนาดนี้ค่ะ สวยเป๊ะไร้ที่ติจริงๆสำหรับนางเอกสาวเก้าสุภัสสราธนชาติ ซึ่งเราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆค่ะ และจะเห็นความสวยของเธอผ่านทางโซเชียล ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนแต่งตัวลุคอะไรก็ดูดีไปหมด จนทุกคนนั้นต่างตกหลุมรักกันอย่างมากค่ะ ซึ่งวันนี้เองทางทีมงานจะพาไปส่องหน้าสดของเธอกันค่ะ ที่ก็ต้องบอกว่าหน้าใสเนียนขาวดูมุมไหนก็เป๊ะจนน่าอิจฉา สาวๆแห่ขอดูทริคดูแลใบหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นผู้หญิงหน้าสดที่สวยเบอร์ต้นๆ จะสวยขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ